โอเคนะครับผมก็มาพบกับผมอีกครั้งแล้วนะครับผม EZULOSZ นั่นเองนะครับผมวันนี้ก็ อยู่กันใน ไอ ดี Double Dutch นะครับผม สังเกตไหมครับว่าทีมผมเนี่ยผมได้ปลดประจำการออกไปต่างๆนานาแล้วนะอุ๊ยผมได้ปลดประจำการหมดแล้วนะเนี่ยปลดประจำการทุกตัวเลยนะ ก็เหลือแค่ดัตตัวเดียวนะครับผมคือเอามายื้อตัวเดียวนะ แล้วก็ผมก็จะทำการ พี วี พี เลยนะครับผม วันนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะผมก็ไม่ได้มาทำอะไรให้ทุกคนดูนะครับผมหอคอยอันนั้นผมก็ เก็บเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับหมดแล้วนะครับผม ก็ไม่มีอะไรให้ทุกคนดูแล้วก็ พี วี พี โชว์กันเลยดีกว่าวันนี้คือนี่ครับผมขนนกโคตรเยอะนะแต่ผมจะใช้แค่ประมาณไม่กี่เกมนะผมจะมา พี วี พี ให้ดูไม่กี่เกมก็พอนะครับผม โอ้ทีมนี้ก็จัดกันเลยดีกว่านะทีมนี้ easy มากเลยนะครับ ที่ easy ไม่ใช่อะไรนะผมมีตัวบินนั่นเองนะครับผมมันเลย easy นะ บางคนก็อาจจะไม่ easy ก็ได้นะครับผมถ้าไม่มีตัวบินนะครับผม โอ้โหแม่งเปิดมาก่อนเลยว่ะน้ำแข็งก่อนเลยว่ะ เซรี shotgun ผมก็ เป็น max แล้วนะ max ร้อยสี่สิบนะครับผม เดี๋ยวก็จะปั้นขึ้นมาเป็น ultra แล้วก็ใช้นะ เพราะมันเป็นตัวที่ดีเลยนะครับผมมีเอ่อทะลุอมตะสอง skill เลยนะ skill มันอะ คือแบบอย่างเอาตัวเนี้ย แล้วแถมมีความสามารถ hyper ที่แบบเพิ่มแร่อีกนะคือแบบโกงเลยนะ มันก็ไม่ได้โกงอะไรมากนะมันก็พอใช้ได้นะครับผม มันก็พอจะทดแทน damage ธาตุไม้ได้นะครับผม เมลิโอดัสตัวเดียวมันก็ไม่ได้แรงอะไรขนาดนั้นนะ นี่ไงชิดบ้านไปดิ จบนะแบบเนี้ย ทีมนี้ธาตุไฟก็มีนะแต่ว่า ตัวผมมันมัน โอ พี เกินไปว่ะ ทั้งตัวบินทั้งโยมิดูดิโอ้ ยังไงก็จบครับ นี่ไงเรียบร้อย มัน easy อะไรขนาดนี้วะเนี่ย ก็เดี๋ยวผมก็จะตัดไปหาทีมต่อเลยนะครับผม อ่าผมมาเจอทีมนี้ผมเจอเทพเจ้าเมลิโอดัสเวลสองร้อยสี่สิบ hyper นะครับผม ผมก็ไม่หวั่นใจนะเพราะว่าผมมั่นใจในดัตของผมมากนะ ว่าดัตของผมมันต้องเก่งกว่าอยู่แล้วนะครับถึงเวลมันจะไม่เท่าก็เถอะครับผม ดัตผมมันก็ต้องเหนือว่ะ เอาดิมาดิ ทำไมหรอ หืมทำไมหรอ ทำไมอ่ะดัตดัต max แล้วทำไมอ่ะ นี่ไง max max แล้วไง max แล้วไงเอาดิโอ้โหยืนตึงว่ะ แต่ผมเน้นแบบเรียกเยอะเอานะ เขา max ก็จริงนะครับผมแต่ว่าผมเรียกเยอะเอานะเกียร์เขาอาจจะแบบ ไม่ได้เท่าผมก็ได้นะหรือไม่เขาเหนือกว่าผมด้วยซ้ำนะครับผมผมว่าตัวบินไปตีบ้านเขาอย่างเดียวเลย ชิบหายแล้วครับทุกคนโดนก๊อปปี้ครับโอ้ตัวบินตีบ้านมาหน่อยตัวบิน พัดมาเอาไปก่อนเลยพัดคืนไปก่อนเลย โอ้ป้อมเขายังไม่แบบไม่กระดิกเลยนะ โอ้โหเมลิโอดัสผมลงกระทืบว่ะ โอ้ยตัวแม็กกับตัวโอ้โหแต่เดี๋ยวเดี๋ยวโอ้โหเมลิโอดัสผมแบบ มาเป็นฝูงอ่ะเอาดีทำไมเหรอเป็นฝูงอะครับ เอาดีเอาดีเมลิโอดัสร่าง hyper แล้วไงอ่ะ แล้วไงอ่ะแม็กแล้วไงอ่ะทำไมอ่ะโอ้โห แบบสูสีว่ะทุกคน คือตอนนี้ยื้อให้นานที่สุดนะครับผม โอ้เมลิโอดัสผมแบบ เอาดีบนโอ้โหแต่ผมโดนก๊อปว่ะเมลิโอดัสผมฟันทีมตัวเองอะทุกคนโอ้อะไรวะเนี่ยเรียบร้อย อืมอืม อย่ามาห้าวกับพี่พี่บอกแล้วว่าทีมพี่มันของจริงไงโน่ ทีมนี้ผมก็ชนะมาได้นะครับผมผมขอไปดูเกียร์เขาหน่อยนะ เกียร์เขาเนี่ยอาจจะยังไม่ถึงขั้นนะครับผมเนี่ยโอ้โหเมลิโอดัสช่องกลางใส่อะไรมาเนี่ย ใส่รองเท้าโอ้โหเน้นลดแร่นะครับผม ผมว่าแล้วเกียร์ผมมันได้เปรียบนะครับผมเมลิโอดัสฟังเขาแบบนี่ขนาดเกียร์อ่อนนะยังยืนได้ขนาดนี้นะครับ โอ้ เกือบไปเกือบไป คือเมลิโอดัสตัวเดียวมันก็ไม่สามารถสู้ชนะได้นะต้องมีทีมรอบข้างด้วยนะครับ
Okay.
โอ้โหทีมนี้มีการบินตัวบินไปเลยผมไม่ไม่แบบไม่ตีนะเสียเวลานะครับผม เฮ้ย ผีจีน โอ้อยากลองเหมือนกันนะนี่ ผมก็อยากลองนะว่ามันจะได้ถึงขนาดไหนนะครับ โอ้แต่ผมแบบหวั่นว่ะผมหวั่นว่ะอย่าหวั่นดิ แล้วมันคนจริงอยู่แหละอย่าไปหวั่นดิวะ แค่ทีมกระหลงโป้งแค่นี้มันทำอะไรผมไม่ได้หรอกเทพเจ้าเมลิโอดัสของผม มันต้องแบบ มันต้องสุดอยู่แล้วอ่ะ เฮ้ย เอาดิอย่ากก๊อปเมลิโอดัสผมไปนะ เอาดิเอาไหนบาร์ตาแบ็กไม่ออกเลยอะ ขอให้ชิดไปถึงพีจีนะไอพีจียืนไม่ได้ว่ะโหอย่างนี้ชิวเลยนะ พัดคืนเลยครับ นี่ไงโหดัดผมวิ่งแบบเอาชิปหายแล้ว ดัดผมโดนน้ำแข็งกันทุกคนเอาดิทำไมอะดัดออกมาได้นะทำไมอะ เดี๋ยวถ้าดัดเป็น hyper เมื่อไหร่นะทะลุน้ำแข็งออกมาได้เลยนะครับผมตายเกิดนะ ตายเกิดทะลุน้ำแข็งนะครับทุกคน ทีมนี้ผมก็ชนะอีกแล้วนะ easy มากเลยอะ จบจบดิ อืม easy ครับผมรอชนะได้เลยนะ โอ้โห มีทั้งโยมีทั้งตัวบิน แต่ไอตัวใหม่ที่มันออกมาเมื่อคืนตอนสี่ทุ่มมันก็โกงอยู่เหมือนกันนะไอตัวกันบินเนี่ย กันบินท่าแสงคือเซลลี่หม้อบินผมฝันร้ายนะน่าจะเล่นยากนะครับผม มันเป็นท่าแสงด้วยนะ ไม่รีบจริงว่ะท้อว่ะไปก่อนเลยหนีก่อนเลยโอ้โหซากุระโอ้โหถอยเลยอะ ผมไม่เข้าไปเสี่ยงนะทุกคน เฮ้ย ทีมนี้แม่งน่าตีมาก ไปดิลุยดิอย่าไปกลัวอย่าไปหวั่น อาจจะแพ้แต่ผมก็สู้ตายนะทุกคน เดี๋ยวเซลลี่ช็อตกันผมตั้งเอาต้าเมื่อไหร่ผมจะคัดแบบว่า จะไม่ค่อยคัดทีมตีแล้วนะก็จะตีแบบยาวๆเลย มีตัวกันบินอะไรผมก็ไม่กลัวแล้วนะทุกคน มูลธนูทำไมอ่ะยิงไม่เข้าเลยอ่ะพลาดรัวๆหม้อบินผมมันก๊อตไง เดี๋ยวเมเลียวดัสผมต้องฝ่าไปก่อนนะ ว่าเฮ้ยเฮ้ยแล้วทำไมเมเลียวดัสผมมันมันไปอยู่ฝั่งนู้นล่ะเฮ้ย โหมันมีก๊อปด้วยเลยตัวอะไรมันก๊อปวะ เอ๊ะทุกคนผมก็ไม่เห็นนะว่าตัวไหนมันมีก๊อปนะครับผมแต่ทำไมเมเลียวดัสผมมันไม่อยู่ฝั่งนู้นน่ะอ๋อเจมอ๋อไอเจมเมนมันเฮ้ยมันก๊อปเมเลียวดัสได้ไงวะ เฮ้ย เฮ้ยหวั่นใจแล้วว่ะผมหวั่นใจแล้วว่ะ โอ้โห มีพัดมาแล้วทำไมอ่ะ ไปกินก่อนเลยไหมเออเมเลียวดัสวิ่งมาฟาดไปทีดิ ทำไมอ่ะโอ้ย เมเลียวดัสตึงหน้าป้อมมัน โอ้โหมันฮิวอะทุกคน ไอเซลลี่เด็กนักเรียนเมื่อกี้มันไม่ติดความสามารถ hyper เลยนะ ก็เลยชิวๆเลยนะครับผมอามูลธนูยืนไม่ได้แน่นอนนะอย่างเงี้ยชิดอย่างเงี้ย ตัวบินผมฟรีบอกเลยตัวบินฟรี ฟรีบอกเลยทำไมอ่ะ ยังไงก็ชนะครับ กด auto ไปเลยนะครับ ยังไงก็จบยังไงก็จบ จบเรียบร้อย โอเคผมขอไปหาทีมต่อนะครับผม โอเคนะครับผมทีมนี้ก็ไม่น่าจะสามารถชนะผมได้นะครับดู ถึงจะแม็กก็จริงนะแต่แม็กธาตุน้ำธาตุไม้โอ้ธาตุไฟก็คงสู้ผมไม่ได้อยู่แล้ว ว่าผมก็ยื้อให้ตัวบินไปตีป้อมอย่างเดียวนะ คือภาคพื้นผมยังไม่แข็งมากนะครับผมก็ตามมีตามเกิดไปก่อนนะทุกคน ไปดิ ไม่น่าปลดประจำการคนนี้นักเรียนเลยว่ะทุกคน เล่นยากเลยอะ แบบอมตะไม่ทั่วถึงเท่าไหร่เลย แต่ไม่มีบัฟคิวด้วยนะ ถ้ามีเสียงลมพัดเข้าก็ขออภัยด้วยนะครับทุกคน
Okay.
มามาดีมาดีให้มันยืนตึงว่ะ ยืนตึงว่ะทุกคน มันพัดมาก่อนนะแล้วพัดคืนไปดีทำไมอ่ะ อืมอืมไม่เร็วดัด วิ่งไป เอออืมอย่างนี้สตันนั่นหน้าป้อมโหสตันทุเรศมากเลยอะทุกคน เมลิโอดัสนี่คือสตันทุเรศนะ อือหืออื้อหือโอ้โหดูดูดีดูดีโหหมุนเป็นอะไรเลยอะยืนชะงักเป็นอะไรเลยอะ โอ้โห โอ้เกินไปตัว เทพเจ้าเมลิโอดัสน้อยคอยรัก โอ้โห ตัวโคโลโบมันก็ดีอย่างนี้นะครับดูดีดูดีโอ้โห หมุนเป็นอะไรเลย โอ้เกินนี่ไงป้อมระเบิดโอ้โหสู้ไม่ได้เลยอ่ะฝั่งนู้นน่ะ โอ้คิดจะมาแหย่มกับทีมพี่โอ้โอ้เพชรสามแล้วทุกคนโอ้โห easy ว่ะ ไม่ผมก็ตีครบสิบคนนกแล้วนะครับทุกคนก็คลิปนี้เอาไว้แค่นี้ก่อนนะค่อยเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผมทุกคนฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับผมแล้วก็ปีใหม่แล้วก็ วันนี้ก็เป็นวันที่หนึ่งนะทุกคนดูวันที่หนึ่งนะก็ ขอให้ทุกคนมีความสุขกับปีใหม่นะครับผมแล้วก็ขอให้ทุกคนแบบว่าสมหวังกับทุกอย่างนะครับก็วันนี้ก็ผมต้องไปแล้วนะครับผมบ๊ายบายทุกคน